สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jr. Channel นะครับ เราก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นหลักสิบบนนะครับ หลักสิบบนที่เข้ามา จากงวดที่แล้ว ทั้งหมด แปดงวดนะครับ ผิดงวดหนึ่งเข้ามาแล้วเจ็ดงวด เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า มันเข้ามาอย่างไง เริ่มจากงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ที่ออก เก้าหกสามหกสองสาม ข้างล่างออก แปดสาม ตำแหน่งที่จะมาใช้บวกกันก็มีแค่สามตำแหน่งแค่นี้นะครับ หลักสิบล่าง บวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งและก็หลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ เริ่มกันเลยครับผม แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ก็เป็นเก้า ได้เลขเก้า เก้านับเพิ่มไปเป็นศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มไปเป็นหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มไปเป็นสองนะครับ อีกสามจังหวะ ทีละแต้ม เก้าศูนย์หนึ่งสอง ตัวไหนจะมาหลักสิบบนของงวดต่อมา สิบหกกรกฎาคมออก ห้าเก้าหกสามสองสี่ ข้างล่างออกสองเจ็ด ปรากฏว่าเลขสองเข้ามาหลักสิบบน งวดต่อมาครับ สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ ได้เลขศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มไปเป็นหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มไปเป็นสอง สองนับเพิ่มไปเป็นสาม ศูนย์หนึ่งสองสามจะมีมาไหมหลักสิบบนของงวดต่อมา หนึ่งสิงหาออก สามแปดหกหกศูนย์สอง ข้างล่างออกเจ็ดแปด ปรากฏว่าเลขศูนย์มาหลักสิบบน ต่อมาเลยครับ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ได้เลขศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มไปเป็นหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มไปเป็นสอง สองนับเพิ่มไปเป็นสาม ศูนย์หนึ่งสองสามจะมีมาไหมหลักสิบบนของงวดต่อมา สิบหกสิงหาออก ห้าแปดหกหนึ่งหนึ่งเจ็ด ข้างล่างออกหนึ่งศูนย์ ปรากฏว่าเลขหนึ่งเข้ามาหลักสิบบน ต่อมาเลยครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดได้เลขเจ็ด เจ็ดนับเพิ่มไปเป็นแปด แปดนับเพิ่มไปเป็นเก้า เก้านับเพิ่มไปเป็นศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์จะมีมาไหมหลักสิบบนของงวดต่อมา หนึ่งกันยาออก เจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งศูนย์ข้างล่างออกสองหก ปรากฏว่าผิดนะครับงวดนี้ ไม่มีเลขหนึ่ง ผิดงวดหนึ่งครับทั้งหมดแปดงวด ต่อมาครับ สองบวกศูนย์บวกสองเป็นสี่ได้เลขสี่ สี่นับเพิ่มไปเป็นห้า ห้านับเพิ่มไปเป็นหก หกนับเพิ่มไปเป็นเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดตัวไหนจะมาหลักสิบ บนของงวดต่อมา สิบหกกันยาออก หนึ่งสี่เก้าเจ็ดหกศูนย์ข้างล่างออกเจ็ดเก้า ปรากฏว่าเลขหกครับมาหลักสิบบน งวดต่อมาครับ เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามได้เลขสาม สามนับเพิ่มไปเป็นสี่ สี่นับเพิ่มไปเป็นห้า ห้านับเพิ่มไปเป็นหก สี่ห้าหกจะมีมาไหมหลักสิบบนของงวดต่อมา หนึ่งตุลาออก สี่ห้าสอง หกสี่สามข้างล่างออกเก้าเก้า ปรากฏว่าเลขสี่มาหลักสิบบน งวดต่อมาครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ก็เป็นสิบ สิบก็คือศูนย์ได้เลขศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มไปเป็นหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มไปเป็นสอง สองนับเพิ่มไปเป็นสาม ศูนย์หนึ่งสองสามตัวไหนจะมาหลักสิบบนของงวดต่อมา สิบหกตุลาออก สองศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งห้าข้างล่างออกเก้าสาม ปรากฏว่าเลขหนึ่งครับมาหลักสิบบน ต่อมาเป็นงวดของวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับ หลักสิบล่างคือเลขเก้า มาบวกสิบ ท้ายครั้งที่หนึ่งและก็หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสองได้เลขสอง สองนับเพิ่มไปเป็นสาม สามนับเพิ่มไปเป็นสี่ สี่นับเพิ่มไปเป็นห้า สองสามสี่ห้าจะมีมาไหม ในหลักสิบบนของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ อันนี้ก็ไม่มีใครตอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าจะมาไหม ทั้งหมด แปดงวดผิดหนึ่งงวดเข้ามาเจ็ดงวดนะครับ อาจจะเป็นเลข เยอะตัวหน่อยสี่ตัวแต่ว่าก็ปักหลักนะครับ อันนี้จะผิดจะถูกไม่มีใครรู้นะครับ เราก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับ ท่านต้องมีวิจารณญาณนะครับในการตัดสินใจที่จะนำไปใช้ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ